บ้านกูแบสีราเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งของจังหวัดปัตตานีนะครับมีประชากร ทั้งหมดก็ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนแล้วก็มี เจ็ดสิบแปด ครัวเรือนนะครับเป็นหมู่บ้านที่ยากจนที่สุดในจังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็ตกเกณฑ์จะถอดถอน ที่ผ่านเกณฑ์แค่สามสิบสามครัวเรือนนะครับนอกนั้นก็ตกเกณฑ์จะถอดถอนนะครับหลังจากนั้นก็พระองค์ก็ได้เสด็จลงมาก็ทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มาแก้ปัญหาบ้านกูแบสีราที่ว่าปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำท่วมขังแล้วก็ พอพระองค์ก็เสด็จลงมาทำให้ มีโครงการต่างๆที่มามา มาทำในในบ้านกูแบสีราแล้วขุดชลประทานก็ขุดคลองแล้วก็ระบายน้ำทำให้ แก้ปัญหาน้ำท่วมได้ได้นะครับแล้วก็ปลูกข้าวได้นะครับทำให้ปลูกต้นไม้ ผลไม้นะครับได้ครับ